จากฤดูหนาวก็มาเป็นฤดูใบไม้ผลิใบไม้ผลิก็คือใบไม้ป่งนะคะ ตอนนี้ใบไม้สีเขียวอ่อนๆแนมเบิ่งก็สบายตาดีเนาะนี่สิพาเพื่อนๆมากินอาหารในป่า มาเบิ่งบรรยากาศในป่าบ้านสวิตนะคะ จะเป็นแบบใดมาเบิ่ง ในป่าอันนี้ก็มีห้องน้ำ นี่ก็มีเห็ด เห็ดก็กินบ่ได้นะคะ เห็ดอันนี้ เบิ่งบรรยากาศรอบๆป่า ตรงนี้เป็นสถานที่ที่เฮาสิมากินอาหารในป่านะคะ การที่เฮาสิใช้สถานที่นี้เฮาต้องไปขออนุญาตในอำเภอก่อนนะคะ อำเภอก็ อนุญาตให้เฮาได้เวลาช่วงบ่าย ช่วงเช้ามีคนจองแล้วเนาะ เฮาก็ มาช่วงบ่าย เพิ่นมีกฎระเบียบเขียนไว้อยู่ตรงนี้นะคะ ห้ามก่อไฟกองใหญ่ กองน้อยๆแบบนี้ได้อยู่ เอาไว้ปิ้งย่าง พอกินเสร็จแล้วจะกลับบ้านเฮาก็ทำความสะอาดแล้วก็มอดไฟให้เขาพร้อม
ก็จะมีที่ให้เฮาก็จะก่อไฟตรงนี้นะคะ นะคะ
ตรงนี้เขาก็จะเตรียมน้ำไว้ให้นำ
ผักกูดแต่ว่า น่าจะกินบ่ได้นะ ผักกูดก็มีแต่ว่า เราไม่เก็บนะคะ เราไม่กล้ากิน
มื้อนี้เพื่อนเพิ่นก็เอาแก้ว3ใบ แล้วก็มีไข่ต้ม มีช็อกโกแลตเอามาให้เป็นของขวัญ อาหารในป่ามื้อนี้เฮาก็กินไข่ต้มเนาะ ไข่ต้มก็หลากหลายสี มีขนมปังนำ มีขนมขบเคี้ยว ขนมหวาน อันนี้เป็นขนมหวานใส่คาราเมลใส่สตรอเบอรี่
Nein, aber bei Mama braucht er Stecker.
ทางนี้เฮาก็เป็นอาหารปิ้งย่าง ผู้ใดอยากหยังก็เอามาย่างเอาเองนะคะ มีขนมปัง มีไส้กรอก มีเซเวล่า
เสียเวลาเสียเวลา
มื้อนี้เราเอาเสียเวลามาย่าง จะเอามาย่างใส่ไม้แบบนี้เลยนะคะ ทำให้เขาเป็นบานๆออกแบบนี้ ย่างให้เขาแห้งๆกรอบๆมันจะแซ่บๆเลย มาจ้ามากินนำกันเด้อจ้า
กิน
Kommt nachher, aber alles.